ได้หอยลายมาพี่น้องเอ้ยวันนี้จะผัดหอยลาย ล้างแล้วสามน้ำเด้อพี่น้องเด้อสามสี่น้ำล้างดีๆให้สะอาด ล้างหอยลายสะอาดพี่น้องสักสามน้ำสี่น้ำเด้อพี่น้อง มันจะได้ สะอาดผัดแย่อร่อยพี่น้องเอ้ย ล้างสักสามน้ำดีๆ ผัดหอยลายพี่น้องเอ้ย ใส่พริกลงไปพี่น้องเอ้ยกระเทียม กระเทียมกับพริกครับ ใส่กระเทียม ตำพริกกับกระเทียมพี่น้องเอ้ย ให้ผัดหอมๆพี่น้อง ผัดหอมๆ ผัดให้หอมเลยพี่น้องเอ้ย กินได้แซ่บ พอนั่นแหละครับ หอยเราเด้อพี่น้องเด้อ พอหอมแล้วก็หอยลายพี่น้องเอ้ยล้างสามสี่น้ำเลยพี่น้องทำความสะอาดอย่างดี ผัดลงไปเลยพี่น้องเลยพี่ ผัดหอยลายหอยลายพี่น้องเอ้ย ผัดหอยลายผัดหอยลาย ให้หอยลายสุกก่อนพี่น้องเลย กำลังเหลืองเลยพี่น้องสุกแล้วเหลืองเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะได้ปรุงเด้อพี่น้องเด้อที่นี่ จะได้ เอาน้ำตาลทรายนิดนึงพี่น้อง น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงพี่น้อง พริกเผาพี่น้องพริกเผา นี่เด็ดมันตรงพริกเผาแหละพี่น้องเอ้ย พริกเผาอย่างดีพี่น้องเอ้ย จะได้นั่นโอ้พริกเผาพี่น้องเอ้ย น้ำมันหอยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันหอยลงไป แซ่บๆเอา เอาชูรสจักน้อยพี่น้อยรสรส ผงนัวผงนัว จักน้อย ผงนัวผงนัวลงไป พี่น้องเอ้ย โอ้ หอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดเปิดละฝาเปิดละพี่น้องเอ้ย หอมเลย พริกเผามันแตกพี่น้อง ผัดหอยลายผัดหอยลายพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำพอสมัยเป็นหนึ่งพี่น้องเอาไปเช้าเข่า หอมหอม เดี๋ยวรอเขาเดือดนิดนึงพี่น้องเอ้ย รออีกเดือดอีกนิดนึง สุกได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยปรุงลงไปเรียบร้อยสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยที่นี่ เหลือขั้นสุดท้าย พี่น้องเอ้ย นี่ตัวที่มันหอมแซ่บพี่น้องเอ้ยโหระพา อือ ผัดหอยลาย ใส่น้ำมันหอย โหระพา สูตรมันพี่น้องเอ้ย อืม อืมมะเขือเนี่ย มะเขือนี่พี่น้องเอ้ย ปรุงรสนิดนึง น้ำปลานิดนึงพี่น้อง ไม่ต้องใส่มากพี่น้องเนื้อหลายแหละแซ่บแล้ว เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ยที่นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูหอยเด้อ ผัดหอย ลายพี่น้องใส่พริกเผาใส่ ไอ้ โหระพาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยตัวหอยลาย อืมโหระพา แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เป็นกับแกล้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มีข้าวพร้อมพี่น้องข้าวเจ้าข้าวสวย เอาอันแกะข้าวจักเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย กับแกล้ม อืม ป๊าดพระจันทร์มันใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บๆ อืม ต้องเอาซาวน้ำซาวเขาพี่น้อง อืม น้ำซาวเขาพี่น้อง อืมหอมเลย ป๊าด อืม สุดยอดเลยพี่น้องเลยแซ่บ หอยลายสุดแซ่บเลยพี่น้องเลย ผัดพริกเผา โหระพา จ้าโหระพา ทำจานบางใหญ่เลยพี่น้องเลยเผื่อผู้เฒ่าน้ำ แซ่บๆเลย อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ครับ พี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเลย ผัดหอยลายพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเลย น้ำเซาเขาหวานจ่วยเลยพี่น้องเลย เซาเขาพี่น้องเลย รสชาติ อืม อืม มามาพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บๆ น้ำนี่หอม น้ำนี่หอมเลย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าคนอยาก ผู้เฒ่าคนอยากพี่อ้วนก็อยากคือกันแซ่บๆ อืม อืม เมนูเมนูหอยผัดหอยลายแซ่บๆอืม เออพี่น้องเอ้ย มันต้องอันเมีย มันต้องเอาเบียร์เนาะพี่น้องเนาะ ขวดสองขวดเนาะพี่น้องเนาะ สดปุ้ย หอมหอม หอมหอมเลยพี่น้องเลย พอกินเขา อืม อืม แซ่บครับ อืม โอ้คลิปนี้เอาเฉลี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอันไปกินเขาเอาไว้ผู้เฒ่ากินเขา กินเขาเด้อพี่น้องเด้อไปที่นี่ ตักให้ได้ของพี่อ้วน ลาเลยเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา สุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ